สวัสดีครับวันนี้อาซันก็จะมารีวิว Pop It นะครับ
ว่าเป็นของใครครับ
ขอเปลี่ยนซีนกับน้องโซนนะครับของน้องโซนซื้อใหม่มาวันนี้เลย
รีรีวิวแค่สองอันพอเนาะ
อือหือ
เพราะว่าคลิปอื่นเขาแบบรีวิวยาวใช่ไหมรีวิวแค่สองอัน
อืมอืมอืมนี่ของพี่ซีนนะครับ
อ่ะอันแรก
อันนี้พี่ซีนลง TikTok ไปแล้ว ลง TikTok ใน YouTube นะก็คือจะเป็นวงกลมแต่ของน้องโซน แบบนี่เอามาอัดเลยอะคนเหมือนแบบเอามาอัดเดินอะ
อ่ะกดให้เพื่อนๆดูซิเอาฟังเสียงของพี่ซีนก่อน ของพี่ซีนเป็นวงกลม
ของพี่ซีนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่ะฟังเสียงเลยกดกดให้ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ อ่า
เสียงฟินมาก
ทุกคนดูแล้วทุกคนก็โหวตใน TikTok ด้วยนะคะ ไปคอมเมนต์ใน TikTok Unseen Ozone Happy
ใช่
นะคะ พิมพ์ใน TikTok ได้เลยทุกคน
มี TikTok ของโซนด้วยนะครับ
ใช่ ว่า Unseen Ozone Happy นะคะ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นแบบว่า TikTok น้องซีนเองนี่แหละ แล้วก็ไปคอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้นะคะ น่าจะเป็นน้องซีนขอเลือกคลิปที่ เป็นคลิปเอ่อรูปเจ้านายอะค่ะ ที่เป็นไปคอมเมนต์ในเออจริงๆแล้วเอาคลิปไหนก็ได้ เดี๋ยวน้องซีนจะลองไปเปิดไล่ดูนะคะ ใน TikTok Unseen Ozone Happy นะคะ
โอเคเดี๋ยวคุณนักก็จะมากดต่อ
ว่า ชอบของใคร เออชอบรูปชอบความฟินของใครชอบรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาหมดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูผลโหวตถ้าชอบของพี่
อืม
Unseen นะคะ กดหนึ่งถ้าชอบของน้องโอโซนกดสองนะคะ ใน TikTok Unseen Ozone Happy
กินเหมือนกันเลยนะครับ
อ่ะมาต่อไปกดของน้องโอโซนบ้าง ฟังเสียง รูปอารัม Among Us นะคะ อ่ะกดเลยครับ
ดังของของเสียงพี่ซีนะครับ
ของน้องโอโซนมี ยี่สิบเก้า ตุ่มให้กด
ของพี่ซีน
ของพี่ Unseen มี ยี่สิบแปด ตุ่มให้กดนะคะ อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด subscribe
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปโหวตใน TikTok Unseen Ozone Happy ด้วยนะคะ ชอบของพี่ซินกดหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะลงทั้งสองเดี๋ยวผมจะลงทั้งสอง
ชอบของน้องโอโซนกดสอง ของพี่ Unseen กดหนึ่ง ของน้องโอโซนกดสอง ใน TikTok Unseen Ozone Happy นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวผมเอาไปลงนะใน TikTok ใน YouTube นะครับไปเลย